สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับกิจกรรมประจำเดือนพฤศจิกายน เรามาดูกันนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง วันที่ 5 ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ตารางทำการระดับ1แก่นักศึกษาสาขาวิชาเกษตรและการแปรรูป ภายใต้โครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง ปี 2565 ประเภททุน 2 ปี วันที่ 13 อาจารย์อมรวรรณยอดรักพร้อมด้วยนางสาวสุไงลาอาเว และประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมการเชื่อมโยงความเชี่ยวชาญจากเครือข่าย ให้บริการส่งเสริม SME ในพื้นที่เพื่อสนับสนุนการส่งเสริม SME ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดน ณ ห้องประชุมชั้น 1 ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ สอบต.วันที่ 14 รองผู้อำนวยการและบุคลากรเข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาศาลากลางจังหวัดนราธิวาส พิธีมอบวุฒิบัตรรับรองผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ณ ห้องประชุมปกากอง วันที่ 17 รองผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากรหน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะได้ร่วมออกโรงทานและถวายพุ่มกฐินในงานทอดกฐินณวัดทรายทอง บ้านบากง อำเภอรือเสาะ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 สาขาวิชาเกษตรและการแปรรูป ภายใต้โครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง ปี 2565 ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมโอกาสการมีงานทำของผู้ที่จบการศึกษาประกอบด้วยการอบรมเทคนิคการทำรีซูเม่อย่างไรให้ได้งาน และกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาบุคลิกภาพให้ได้ใจสถานประกอบการ วันที่ 22 ประชุมสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครั้งที่ 11/2567 วันที่ 24 บรรยากาศการสอบปลายภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ช่วงบล็อกคอร์สพร้อมกันทั้ง 3 หน่วยจัด ณ หน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมือง หน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะและหน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลก วันที่ 25 รองผู้อำนวยการพร้อมคณะเข้าร่วมกิจกรรมวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ณ ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่ 1 บุคลากรและนักศึกษาหน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลกได้ร่วมกับเทศบาลเมืองสุไหงโกลกร่วมกิจกรรมวันกองทุนแม่ของแผ่นดินภายใต้แนวคิด2ทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดินครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็งณตลาดซือปาแดชุมชนโปงฮงยามูเทศบาลเมืองสุไหงโกลกวันที่ 28 อาจารย์อุไรวรรณชินพงศ์รักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสให้การต้อนรับนายรุษฎีปาริยานายอำเภอเมืองนราธิวาสและคณะเพื่อร่วมกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้ใช้อาคารเรียนอนุปริญญาเป็นสถานที่พักชั่วคราวแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตอำเภอเมืองนราธิวาสวันที่ 30 อาจารย์อุไรวรรณชินพงศ์รักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเป็นตัวแทนจากศูนย์ปฏิบัติการอวเพื่อประชาชนอวส่วนหน้า มอบข้าวกล่องแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมณศูนย์พักพิงวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะนอกจากนี้วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังมีกิจกรรมอื่นๆประกอบด้วย สถาบันวิทยาลัยชุมชนได้มีคำสั่งแต่งตั้งนางสาวอุไรวรรณชินพงศ์ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 เป็นต้นไป บุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงเคารพธงชาติไทยทุกวันจันทร์รักชาติศาสตร์กษัตริย์ณบริเวณเสาธงสำนักบริหารงานวิทยาลัยชุมชน และในช่วงวันที่ 27 ถึง 30 พฤศจิกายน เป็นช่วงแห่งฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ทำให้จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียงเกิดน้ำท่วมในหลาย ๆ จุด วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสขอส่งกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยทุก ๆ ท่านด้วยนะคะ ค่ะและเราพบกันใหม่ในเดือนธันวาคม 2567 สวัสดีค่ะ